การที่เกิดเหตุการณ์ ผู้หญิง ที่มีเป้าหมายที่จะเข้าไปหาพระผู้ใหญ่ในแต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ย แล้ว มีพระบอกว่าถูกวางให้ล่อให้ออกไปนอกวัดนะครับ นิมนต์ไปอยู่ที่ไปที่บ้านเพื่อไปเจิมไปนู่นนี่นั่นสุดท้ายมีโดนวางยา พอโดนวางยาปุ๊บโดนอัดคลิป อัดภาพไว้ นะครับโดนแบล็กเมย์แบบนี้ หรือแม้กระทั่งจะเกิดอะไรขึ้นมากกว่านั้นก็แล้วแต่ นะครับใจเขาใจเราฮะท่านผู้ชมครับ พระถ้าถูกวางยาขาดสติเนี่ย ถามว่าถูกถ่ายภาพถูกคลิปต่างๆเหล่านี้เนี่ย สังคมจะประณามพระเหรอฮะ ถ้ามันเกิดจากการถูกแบล็กเมย์ ผมขอฝากให้คิดนะฮะถ้าถูกแบล็กเมย์แบบนี้จะต้องประณามไปเลยว่าพระเนี่ย จริงๆคือการเสียรู้นะฮะ ถูกแบล็กเมย์ ถูกวางยาเนี่ยเสียรู้แล้วถ่ายแบบนี้มาเนี่ยแล้วจะไปกล่าวหาว่าพระเลวเลยฮะ สังคมเราจะเป็นแบบนี้เหรอฮะ ใจเขาใจเราครับถ้ามันเกิดกับพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องของท่านเนี่ย หรือตัวท่านเองอ่ะ ถูกคนหลอก วางยาเข้าไปแล้วไปอัดคลิปท่านว่าทำไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ ท่านคิดว่ามันเป็นธรรมกับท่านไหม เหมือนกันครับพระสงฆ์เราโดนทำแบบนี้แล้วมันเป็นธรรมกับสังคมสงฆ์ไหม แต่กลับกลายเป็นพระถูกประณามไป แล้วมันไม่ได้ทำรูปเดียวมันเดินสายทำไว้อย่างนี้ถามว่า แบบนี้ เจตนาทำเพื่ออะไร ทำเพื่อแบล็กเมย์เอาเงินอย่างเดียวจริงหรือเปล่า หรือเพื่อวัตถุประสงค์อื่นๆให้เป็นข่าวดังขึ้นมา แล้วล่าสุดผมดูเหตุการณ์วันนี้เห็นบอกว่าสีกาไม่ผิดไม่ผิดข้อกฎหมายถูกปล่อยให้กลับบ้าน เพื่อไป เพื่อให้สิทธิ์ได้กลับบ้าน เฮ้ยไอคนทำเนี่ยนะไม่ผิด ให้พระเราเสียหายมากมายเลยเนี่ยแต่กลับไม่ผิด แต่กลับกลายมาเป็นพระผิดองค์กรสงฆ์ผิด